โอเคเนาะงั้นเดี๋ยวมาสรุปอีกรอบนึงนะครับ ดู ตัว IP address เนี่ยนะครับ เราก็จะแบ่ง มันเป็นตัวเลข 4 ชุดเนาะ4ชุดแบบนี้นะ4ชุดนะครับ แบบนี้ ทีนี้ครูยกตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างว่าถ้าเรามีข้อมูลในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือมี ข้อมูลชุดแรกเป็นชื่อโรงเรียน ชุดที่ 2 เป็นแผนก ชุดที่ 3 เป็นห้องนะครับ ชุดที่ 4 เป็นเลขที่นะครับ มีข้อมูลแบบนี้อยู่ นะครับ มีข้อมูลแบบนี้อยู่ ทีนี้เราพูดถึงไอ้ตรงนี้ อันเนี้ยเขาบอกว่าถ้าเกิดข้อมูลถ้าเราแบ่งตามคลาสนะ แบ่งกลุ่มของข้อมูลตามคลาสนะครับ เราจะเห็นว่า ข้อมูลของก้อนแรกทั้งก้อนเนี่ยที่มีทั้งหมด 5 คนเนี่ย นะครับ อยู่ในคลาส A เราเรียกมันว่าคลาส A โดยดูจาก ข้อมูลชุดแรกตรงนี้นะครับ ว่าเป็น etech เหมือนกันหมดหรือเปล่า นะครับ ถ้าเป็น etech เหมือนกันหมดอย่างนี้เราถือว่าอยู่ในกลุ่มเดียวกัน นะคลาส A จะดูเพียงแค่ข้อมูลชุดแรกก้อนแรกแบบนี้ เห็นไหมครับ นะถ้าเป็นคลาส B คลาส B จะดูข้อมูล 2 ก้อน ข้อมูล 2 ส่วน ก็คือชื่อโรงเรียนกับชื่อแผนก นะครับ ชื่อโรงเรียนกับชื่อแผนก เนาะชื่อโรงเรียนกับชื่อแผนกนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เวลาดู 2 อันเนี่ยก็คือ etech บัญชีกับ etech com เห็นไหมมันก็จะแบ่งเป็น2ส่วนเห็นปะ เพราะฉะนั้นกลุ่มจากกลุ่มแรกก้อนใหญ่ๆก้อนเดียวซึ่งเป็นกลุ่มเดียว ถ้าเราดูระดับคลาส A นะ คลาส A เราดูแค่ก้อนแรกก้อนเดียวใช่ไหมข้อมูลชุดแรกนะที่เขียนว่า etech หมดเลยเห็นปะถ้าเกิดคลาส B เราก็ดูข้อมูล 2 ชุดรวมกันก็คือ etech ชื่อโรงเรียนกับชื่อของแผนก นะครับก็คือ etech บัญชีกลุ่มหนึ่งแล้วก็ etech com อีกกลุ่มหนึ่งเห็นไหมครับ ถ้าเป็นคลาส C เราจะดูทั้งหมด 3 ส่วน ก็คือ ดูชื่อโรงเรียนชื่อแผนกแล้วก็ชื่อห้องเลขชื่อห้องของเรานะครับ แต่บังเอิญว่าของบัญชีเนี่ยมันมีแค่อันเดียวใช่ไหมมันก็เลยมีอันเดียวแบบนี้เนาะนี่พอเป็นแผนกคอมปุ๊บเนี่ยมันมาจาก3ห้องนะครับ33 34 37เนี่ย นะครับแล้วก็แยกออกมาเป็น 3 กลุ่มได้แบบนี้ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นคลาส A เราดูแค่อันแรกเป็นตัวจัดกลุ่ม ถ้าเป็นคลาส B เราดู 2 อันเป็นตัวจัดกลุ่ม ถ้าเป็นคลาส C เราดู 3 อันรวมกันเป็นตัวจัดกลุ่ม เพราะนั้นอย่าง BCM 34เนี่ยนะจากตัวอย่างเนี่ย BCM 34เนี่ยมันก็จะมี etech com แล้วก็ BCM 34อย่างเงี้ยอยู่ในกลุ่มเดียวกันเห็นไหมกลุ่มเดียวกันก็จะมีข้อมูล เหมือนกันเห็นไหม3ชุดเลยเห็นปะ นะครับอ่ะนี่มาดูเนาะ บอกถ้าเป็น IP address จริงๆเนี่ย IP address ที่ทำงานบน network ของคอมเนี่ย นะครับเราก็จะใช้เป็นตัวเลขแทนนะครับแบ่งเป็น4ชุดเหมือนกัน แบ่งเป็น4ชุดเหมือนกันนะครับแต่ตัวเลขเนี่ยมันจะอยู่ในช่วงตั้งแต่0จนถึง 255 นะครับ ตัวเลขจะอยู่ในช่วงนี้ นะครับ ทั้งหมดเลยนะ อยู่ในช่วงนี้ ยกตัวอย่างนะครับ เช่น 192 เนี่ยเป็นตัวเลข ที่อยู่ในช่วงนี้ใช่ไหม168 เป็นตัวเลขที่อยู่ในช่วงนี้นะครับ1เนี่ยเป็นตัวเลขอยู่ในช่วงนี้ ถือว่า 192.168.1.1 เป็นหมายเลข IP ที่ใช้งานได้ นะครับ ที่ใช้งานได้นะ 10 10 10 50 ก็เป็นเลข IP ใช่ปะ นะครับ172 20 50 8 แล้วก็ 8 ก็เป็นเลข IP เหมือนกัน นะครับ หมายถึงเลข IP คือประกอบไปด้วยทั้งแถวแบบนี้นะ ประกอบทั้งแถวแบบนี้นะ ครับ แล้วอันไหนที่ไม่ใช่เลข IP ล่ะ อันไหนที่ไม่ใช่เลข IP ก็คือแถวของข้อมูลที่มีตัวเลขเกิน 255 เช่นเลข IP หมายเลข 300 200 500 400 อย่างเงี้ยไม่ได้แล้ว ไม่ว่าตัวเลขตัวใดตัวหนึ่งที่มันมีค่าเกิน 255 เนี่ย ก็คือเราก็ถือว่าไม่ใช่เลข IP เพราะว่าเลข IP มันต้องอยู่ในช่วงตั้งแต่ 0 จนถึง 255 เท่านั้นนะครับ เห็นไหม อ่ะมาดูต่อ อันนี้ไอ้ศูนย์ทำไมต้อง0ถึง255 ด้วยเขาบอกว่าเวลาที่ตอนแรกที่เขาดีไซน์ตัว IP address ขึ้นมาเนี่ย มันมาจากเลขฐาน2นะครับ อะไรที่เป็นเกี่ยวข้องกับตัวเลขทางด้านคอมพิวเตอร์ส่วนใหญ่มันจะมาจากเลขฐาน2ทั้งนั้น นะครับ ตัว0ถึง255 เนี่ย มันมาจากเลขฐาน 2จำนวน 4 บิต ขอโทษครับจำนวน 8 บิต นะจำนวน 8 บิตเรียงต่อกันแบบนี้ 8 บิต นะ8 บิตคืออะไร 8 บิตก็คือ 0 1 0 1 0 1 8 ชุดเรียงต่อกันแบบนี้ เห็นว่าครูเว้นวรรคนะไม่ต้องไปซีเรียสมันนะ เว้นวรรคเพื่อให้เวลาที่แปลงเป็นเลขฐาน 16 มันจะง่ายนะครับ แต่ตอนนี้เอาแบบนี้ก่อนเนาะ พวกเราเคยเรียนเลขฐานไปแล้วนี่ ใช่ป่ะ ตอนปวชอ่ะ คณิตคอม ใช่ไหม จำได้อยู่ไหม <laughs> คืนครูมายัง ไม่รู้นะ เราต้องใช้เลขฐาน2อีกนิดนึงนะครับ นิดนึง ส่วนไหนยากๆเดี๋ยวทวนให้ มีใครยังจำได้เปล่าครับ หรือลืมหมดแล้ว ลืมยัง ห้องสามลืมยัง ลืมแล้ว ลืมแล้วแต่จำได้ว่าเรียนเคยเรียนใช่ไหม
คิดว่านะคะ
โอ้โห ใช้คำว่าคิดว่าซะด้วย นะไม่เป็นไรนะครับ ก็เดี๋ยวทวนให้นะครับ ใช้ไม่เยอะมากนะครับ ใช้ไม่เยอะมาก นะก็จะมีทั้งเลขฐาน2แล้วก็เลขฐาน16ด้วยนะครับ วุ่นวายน่าดูละ อ่ะนี่ไปต่อ ทีนี้ไอ้0ถึง255เนี่ยมันมาจากเลขฐาน2จำนวน8บิตนะครับ ทีนี้เดี๋ยวครูจะสอนคำนวณ นะจากตัวอย่างอันนี้ เดี๋ยวเรามาลอง ทวนให้อีกรอบนึงนะครับ เลขฐาน2 8บิตเนี่ย มันก็คือแต่ละก้อนแต่ละช่องของมันเนี่ยก็คือเลขฐาน2ใช่ไหม ตัวเลขที่เป็นไปได้มันก็จะมีเพียงแค่2ค่าคือไม่0ก็1นึกออกไหมฮะสมมติเป็นเลขฐาน10หลักหนึ่งของเลขฐาน10เนี่ยตัวเลขที่เป็นไปได้ก็คือ0ถึง9เราเรียกว่าเลขฐาน10พอเป็นเลขฐาน2ปุ๊บเนี่ยหลักหนึ่งของมันเนี่ย มันก็จะมีเพียงแค่2ตัวเลขก็คือ0กับ1เรียกว่าเลขฐาน2นะครับส่วนเลขฐาน16ก็คือมีทั้งหมด16ตัวก็คือ0ถึง9แล้วก็ A B C D E F ใช่ป่ะนั่นคือเลขฐาน16นะทีนี้เราใช้เลขฐาน2ก็แปลว่าใน1หลักของเลขฐาน2ตัวเนี้ย มันก็จะมีค่าได้2ค่าเท่านั้นก็คือไม่0ก็1นะครับ ทีนี้เวลาที่เราจะคิดค่าของมันเป็นยังไง เขาบอกว่าเลขฐาน2แต่ละหลักจะมีค่าตัวคูณของมัน นะมีค่าตัวคูณของมันแต่ถ้าเป็นเลขฐาน10ก็จะเป็นหลักหน่วยหลัก10หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านนึกออกเนาะ อันนี้เป็นเลขฐาน2ใช่ไหม หลักของมันในแต่ละหลักของมันเนี่ย มันก็จะเป็นตัวเลขแบบนี้ฮะ1 2 4 8 16 32 64 128ขึ้นไป เนาะเอามาดูตัวแรกก่อนบรรทัดแรกอันนี้นะ บรรทัดแรกอันนี้ ครับบรรทัดแรกอันนี้นะ ศูนย์หมดเลย ศูนย์หมดเลยก็มีค่าศูนย์ นะศูนย์หมดเลยมีค่าศูนย์เดี๋ยวครูดูง่ายๆก่อน42รู้ได้ไงว่ามันคือ42มาดูครับ มันมี0 0 1 0 1 0 1 0นะครับ เวลาที่เราจะให้มันเป็นเลข42เนี่ยเอางี้ฮะเลข1ตรงนี้ใช่ไหมเลข1ตรงนี้เป็นหลักที่เท่าไหร่หลักที่32ใช่ไหมครับตัวนี้นะ1ในหลักนี้นะมีค่าเท่ากับ32โอเคนะเราได้32มาแล้วนะครับตรงนี้ ก็เป็นเลข8 32บวกกับ8เป็น40นะ40บวกอีกเลข1ตัวนี้ซึ่งเลข1ตัวนี้มีค่าเท่ากับ2มันก็เลยกลายเป็น42ครับนี่นะ อันนี้มาลองดูอันนี้150มาจากไหน150มาจาก128บวกกับเท่าไหร่ บวกกับ16นะบวกกับ16 16มีค่าเท่าไหร่บวกกับ16ไปละอะไรวะเนี่ย3 4 44นะ44บวกกับอีก4ก็เป็น48 48บวกกับ2ก้อนนี้ก็เป็น150ตัวนี้ตรงนี้นะก็จะเป็น128บวกกับ16ก็เป็น144ใช่ไหม144อันนี้145 146ก็เลข1อีกตัวหนึ่งตรงนี้มีค่า1เป็น147เนาะ ทีนี้ถ้าเกิดเป็นเลข1หมดเลยล่ะเลข1ทั้งแถวเลยป้าบอย่างนี้ ก็เท่ากับ128บวก64บวก32บวก16บวก8บวก4บวก2บวก1มีค่าเท่ากับ255 นะครับมีค่าเท่ากับ255เพราะฉะนั้นจากหน้านี้ เลข0หมดเลย มีค่าเท่ากับ0เลข1หมดเลย8ตัว เลข1หมดเลย8ตัวมีค่าเท่ากับ255เพราะฉะนั้นช่วงของข้อมูลที่จะปรากฏที่เป็นเลข IP ตรงนี้นะมันก็เลยมีค่าได้เพียงแค่ตั้งแต่0จนถึง255เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเลขที่เกินช่วงนี้ไป หรือว่าผิดอาจจะน้อยกว่าช่วงนี้หรือว่ามากกว่าช่วงนี้ก็ไม่ได้เป็นเลข IP address เพราะว่ามันเกินค่าของเลขฐาน2 8 บิตไป นะครับ ส่วนอันนี้ไม่เป็นไรนะครับอันนี้ข้ามไปก่อน ก็เหมือนกันนะมีวิธีการคิดเหมือนกันนะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ลงไปในรายละเอียดนะครับเพราะเรามีเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจกันก่อนในตอนแรก ให้มาดู IP card IP card IP address จะอยู่ในคลาสไหนนะวิธีการดูเราก็มันจะแบ่งมาเป็นทั้งหมด3คลาสในเวลานี้นะ ก็คือ class A เขาบอกว่า class A ตัวเลขของ IP address จะต้องอยู่ในช่วงตั้งแต่0จนถึง127เวลาที่เราดูตัวเลขตรงนี้นะเราจะดูที่หลักแรกของตัว IP address ข้อมูลก้อนแรกนะข้อมูลก้อนแรกของมัน นะครับอ่ะเดี๋ยวไปก่อนนะข้อ B class B ก็คืออยู่ในช่วงตั้งแต่128จนถึง191 class C อยู่ในช่วง192จนถึง223และที่เหลือล่ะที่เหลือมันจะเป็น D กับ E D กับ E ตอนนี้ยังไม่ใช้นะครับ เพราะว่าเอาเก็บไว้ก่อนเพราะว่ามันยังไม่จำเป็นต้องใช้ นะครับเพราะว่าเขาสร้างตัว IP address เวอร์ชันใหม่มาแล้ว นะครับ สร้างเป็นเวอร์ชันใหม่เลยนะครับตอนนี้เราประคองใช้อันนี้ไปก่อน นะครับ ในโลกแห่งความเป็นจริงก็เหมือนกันนะก็มีเพียงแค่นี้เหมือนกัน A B C นะครับ D E มีแต่ว่าไม่ใช้นะครับเอาไว้ใช้ในงานบางอย่างเท่านั้น นะครับงานทดลองอะไรพวกนี้นะครับ อ่ะทีนี้มาดู อะไรอยู่คลาสไหนมาดูตรงนี้ ดูก่อนนะ โอเค10ดูตรงนี้นะครับ10 class A อยู่ในช่วงตั้งแต่0ถึง127ใช่ไหม เวลาที่เราดูเพียงแค่ก้อนแรกก้อนเดียวคือก้อนนี้ แต่ข้างหลังไม่สนใจเลยนะดูแค่ก้อนเดียวก่อนนะเรื่องของการแบ่งคลาสนะ class A อยู่ในช่วงตั้งแต่0ถึง127เลข10มีค่าอยู่ใน class A เห็นไหม50มีค่าอยู่ในช่วงของ class A 80 class A 125 class A พอ class A ปุ๊บ class A ปุ๊บอันไหนเป็นหมายเลขของกลุ่ม class A เราจะดูเพียงแค่ก้อนเดียวใช่ไหมอันนี้เป็นหมายเลขของกลุ่มกลุ่มที่10กลุ่มที่50กลุ่มที่80กลุ่มหมายเลข125เป็นหมายเลขประจำกลุ่ม เป็นหมายเลขประจำกลุ่มนะใหม่นะคลาสนะดูจากตรงนี้ใช่ไหม ก้อนเดียวนะ ว่ามีค่าในช่วงไหนนะมันก็จะเป็นตัวบอกว่ามันอยู่ในคลาสไหนนะครับถ้าอยู่ใน class A ตัวที่จะบอกว่าเป็นหมายเลขกลุ่มคือข้อมูลก้อนแรกก้อนนี้ก้อนเดียว นะ 10 50 80 แล้วก็ 125 เนี่ยนะเป็นหมายเลขประจำกลุ่มนะโอเคมาดู class B class B อย่างตัวอย่างตัวนี้129 129 อยู่ในช่วงนี้ใช่ไหม129 ขึ้นต้นด้วย129 แปลว่าอยู่ใน class B class B ดูข้อมูล 2 ก้อนรวมกันเป็นหมายเลขกลุ่ม นะเพราะนั้นหมายเลขกลุ่มของ IP ชุดนี้ก็คือ129 กับ 70 นะ129 กับ 70 129.70 เนี่ยเป็นหมายเลขกลุ่ม ส่วนข้างหลังเนี่ยไม่ใช่นะเป็นหมายเลขกลุ่มหมายเลขกลุ่มก็หมายถึง เป็นในกลุ่มเดียวกันจะมีหมายเลขเดียวกัน นะครับ เนาะนี่มาดูก่อน130อยู่ class B ใช่ไหม class B ใช่ไหมหมายเลขกลุ่มของ IP นี้ก็คือ 130.16 เป็นหมายเลขกลุ่ม นะหมายเลขกลุ่มเพราะนั้นสมาชิกทุกตัวในกลุ่มนี้จะขึ้นต้นด้วย 130.16 หมดเลย นะครับอันนี้ก็เป็น class อะไร class B เหมือนกันเพราะขึ้นต้นด้วย150แต่ว่ามันเป็น class B ใช่ไหมเอา2ตัวมารวมกันกลายเป็นหมายเลขกลุ่มก็คือ 150.200 อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ171 เป็น class B แต่ 171.16 เป็นหมายเลขประจำกลุ่ม ของ class B
อาจารย์ครับสิริมงคลมานะครับ
ฮะ
สิริมงคลครับ
สิริมงคลนะครับ
ครับผม
ได้ครับ เดี๋ยวค่อยบอกครูอีกทีตอนจบนะเพราะว่าครูไปก่อนนะครับ class C นะ class C ขึ้นต้นเป็นตัวเลขตั้งแต่192จนถึง223นะครับ192นะเห็นไหม192เป็น class C เพราะฉะนั้น class C นะ class C นะเราใช้ข้อมูล3ก้อนรวมกันเป็นหมายเลขกลุ่ม เห็นไหม นี่นะ เนาะ198เป็น class C เห็นไหมใช้ข้อมูล3ตัวรวมกันเป็น หมายเลขกลุ่ม นะหมายเลขกลุ่มกลุ่มของอะไรกลุ่มของ IP address ก็คือกลุ่มของ Network นะเราเรียนวิชา Network ใช่ไหม นะครับเพราะนั้นถ้าเรามีตัวเลขมา อยากจะรู้ว่าเราต้องใช้กี่ตัวในการจัดให้มันเป็นกลุ่ม เราดูว่ามันอยู่คลาสไหน ถ้าเป็น130อยู่ class B ใช้2ตัวเป็นหมายเลขกลุ่ม ถ้า198เป็น class C ใช้3ตัวเป็นหมายเลขกลุ่ม เนาะ ในโจทย์มันจะมีเพียงแค่เลขมาเฉยๆนะเราจะต้องระบุคลาสก่อนว่าอยู่ class A class B หรือ class C เราจะต้องรู้ว่าถ้าเป็น class A ฉันใช้ข้อมูล ตัวเดียวเป็นหมายเลขกลุ่มถ้าเป็น class B ใช้ข้อมูล2ตัวเป็นหมายเลขกลุ่มถ้าเป็น class C เราใช้ข้อมูล3ตัวเป็นหมายเลขกลุ่มคำว่ากลุ่มหมายถึงกลุ่มของ network นะครับหมายเลข network นะนี่มาดูต่อ ไอตัวที่บอกว่ากลุ่มไหนกี่ชุดกี่ก้อนเนี่ยมันคือ subnet นะมันคือเราเรียกว่า subnet mask sub แปลว่าย่อย network นะ mask ที่แปลว่าหน้ากาก นะไอตัวแมสที่เราใส่กันทุกวันเวลาไปข้างนอกเนี่ย อันเดียวกันนะครับ เวลาที่เราพูดถึง class A class A เราบอกก้อนหนึ่งใช่ไหมก้อนหนึ่งก้อนหนึ่ง หมายถึงข้อนี้ข้อมูลอันนี้ก้อนหนึ่งเป็นหมายเลข network ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมาจากไอตัว subnet mask ที่ไป mark มันไว้ที่ไปแปะหน้ามันไว้บอกว่า ตรงนี้เว้ยเป็น subnet mask นะอีตัวนี้นะเป็นหมายเลขของ network นะเป็นหมายเลขกลุ่มนะ โดยดูจาก subnet mask ตรงนี้นะบังเอิญว่า class A มันมี subnet mask แบบนี้ class A มี subnet mask เป็น 25000 25000 คือ class A 255 255กี่นี้เราดูไปแล้ว255คือเลข1จำนวน8ตัวเห็นไหมเลข1จำนวน8ตัว เพราะนั้นตรงนี้255ตรงนี้ก็คือเลข1ที่ซ่อนอยู่ในนี้8ตัวเรียงต่อกันคุมพื้นที่เต็มทั้งหมดของตัว ช่องนี้ทั้งหมดเลยมันก็เท่ากับว่าไอ้ตัวเนี้ยจะเป็นตัวระบุว่ามันอยู่ network หมายเลขที่เท่าไหร่ นะเป็นหมายเลขที่เท่าไหร่ network เบอร์อะไร network กลุ่มชื่ออะไรนะครับส่วนถ้ามันเป็น class B ถ้าตัวนี้เป็น class B มันก็ต้องมาดูล็อกนี้ฮะ ล็อกนี้ class B เราใช้2ก้อนใช่ไหมข้อมูล2ชุดใช่ไหม2ก้อนนี้ ในการที่จะระบุเป็นหมายเลขกลุ่มใช่ไหม class B เพราะนั้นตรงนี้ก็เท่ากับ255กับ255ข้างใน255คือหมายเลข1จำนวน8ตัวหมายเลข1จำนวน8ตัวเรียงต่อกันนะครับ เป็นตัวระบุว่าอีตัวนี้คืออะไรคือหมายเลขกลุ่มของ class B นะเพราะนั้น class B ก็เลยเป็น252500นะครับพอเป็น class C ล่ะ class C เป็น2525250นะครับขึ้นอยู่กับไอ้ข้อมูลตัวแรกตัวนี้ใช่ไหมหมายเลข IP ตัวแรกใช่ไหมว่ามันอยู่ class A class B class C ถ้าเป็น class C มันก็จะเป็น25 25 25แล้วก็0นะครับเพราะเราใช้3ก้อนใช่ไหมใช้ข้อมูล3ชุดตรงนี้ใช่ปะเป็นตัวบอกว่า network เบอร์อะไรใช่ปะ ทีนี้ไอ้ตัวเนี้ยอย่างที่ครูบอกนะ255ตัวเนี้ยมันมีเลข1 8ตัวใช่ไหม เราก็จะเขียนย่อๆเวลาที่เราทำโค้ดนะระบุโค้ด config ค่าอะไรอย่างเงี้ย เราบอกว่าตรงนี้ทับ8ทับ8ที่เขียนว่า slash นะปุ่ม slash เนี่ยนะ slash แล้วก็8นะครับอันนี้ ก็จะเป็นทับ16เพราะว่ามี8กับ8 2ตัวรวมกันใช่ไหม เพราะนั้น class A subnet ทับ8 class B subnet ทับ16 class C subnet ทับ8 8 8 3ตัวรวมกัน8 3 24เพราะนั้น class C เป็นทับ24เนาะเดี๋ยวนะค่อยๆนะค่อยๆนะเอามาดูตัวอย่าง โจทย์จะให้เพียงแค่เลข IP มาชุดเดียวเห็นไหมเลข IP ก้อนนี้มาก้อนเดียว แล้วที่เหลือต้องหาเอง นะอันที่หนึ่งที่เราต้องทำก็คือว่า เลข IP ตัวนี้มันอยู่คลาสไหนอ้าวเลข10อยู่คลาสอะไร เลข10คลาสอะไร
A
โอ้ class A เลข10อยู่ class A เป็นช่วงของ IP class A นะครับบางคนบอกฉันดูตรงนี้ก็ได้ อาจารย์เฉลยไปแล้ว class A นะจริงๆก็คือเราจำได้เนาะ10 คือ class A class A subnet คือหมายเลขตัวนี้ใช่ไหม25000 มันก็จะคุมบล็อกเดียวใช่ป่ะ เพราะนั้นอีเลข10 ตัวเนี้ยมันก็จะเป็นหมายเลขของ network หมายเลขของกลุ่ม เพราะนั้น IP จะเริ่มต้นที่หมายเลข 10 ลงท้ายด้วยสิ้นสุดที่หมายเลข 10 เหมือนกันคือชื่อของ IP จะต้องตรงกันนะ ส่วนข้างหลัง ก้อนนี้ก้อนนี้ก้อนนี้มันจะต้องเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆ ก็คือตั้งแต่ 0 จนถึง 255 0 ถึง 255 0 ถึง 255 เพราะนั้น IP ที่เป็นตัวเริ่มต้นขึ้นต้นด้วย 10 0 0 0 เป็น IP แรกของ Network กลุ่มนี้ Network กลุ่มหมายเลข 10 นะตัวสุดท้ายของ Network กลุ่ม 10 ก็คือ 10 25 25 25 เป็นตัวสุดท้ายของกลุ่มที่มีหมายเลข 10 ตรงนี้นะโจจะบอกแค่บรรทัดเดียวมา เธอต้องรู้เองว่ามันอยู่คลาสไหน เธอถึงจะ mark ถูกว่ามันคืออะไรนะไอ้ส่วนของ Network ก็คือเห็นไหมมันจะบอกไว้ว่าตรงเนี้ยคือส่วนของ Network นะอีส่วนที่เราเรียกว่า Host นะ ช่างมันก่อนนะ ช่างมันก่อนเดี๋ยวลงรายละเอียดอีกทีนึงค่อยๆไปนะครับ ค่อยๆไป พอมาดู class B ล่ะ class B อย่างตัวอย่างก็คือ 172.20 ใช่ไหม 172.20 เป็น Network class B นะครับ class B เป็น subnet mask 2ก้อนนี้ใช่ไหม2ก้อนนี้นะ เพราะนั้นมันใช้เลข 2 ก้อนตัวนี้ 2 ชุดตัวนี้ เป็นตัวบอกว่าฉันอยู่ที่ Network ที่เท่าไหร่ หมายเลข Network ของ IP ชุดนี้ก็คือ 172.20 นี่คือหมายเลข Network นะ หมายเลข Network นะ 172.20 เอ๊ะข้างหลังล่ะ ข้างหลังเนี่ย ข้างหลังเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆ ตั้งแต่ 0 จนถึง 255 0 จนถึง 255 เพราะนั้น IP เริ่มต้นก็คือ 172.20 เริ่มต้นที่ 00 ใช่เปล่า ตัวสุดท้ายของ Network กลุ่ม 172.20 ก็คือ 172.20 ตัวสุดท้ายของมันก็คือ 25 กับ 255 เป็นช่วงของ IP address ที่อยู่ใน Network เดียวกันกับ IP address ก้อนบนสุดตรงนี้นะแต่โจทย์บอกอันเดียวใช่ไหมเราจะต้องรู้ว่ามันอยู่คลาสอะไรแต่ถึงจะระบุได้ว่ามันควรจะใช้ทั้งหมดกี่ก้อนในการเป็น Network นะครับมาดู class C ถ้า class C ล่ะ class C ก็คือ192 เป็น class C นะครับเพราะ class C จะขึ้นต้นด้วย 192 จนถึง 223 นะครับพอเจอ 192 ปุ๊บอ้าวไอ้นี่เป็น class C แล้วเธอก็ mark ไปเลย 3 ก้อนจึ๊กจึ๊กจึ๊กใช่ไหมไอ้คำว่า mark ก้อนก้อนก้อนเนี่ยก็เข้าใจไปก่อนนะนี่ใช้ภาษาบ้านก่อนนะเป็น IP subnet mask นะ 25 25 25 0 ก้อนหนึ่งมีค่าเท่ากับ 255 นะก้อนหนึ่งมีค่าเท่ากับ 255 ก้อนหนึ่งมีค่าเท่ากับ 255 เกิดจากเลข1 8 ตัวเรียงต่อกัน เกิดจากเลข1 8 ตัวเรียงต่อกัน เกิดจากเลข1 8 ตัวเรียงต่อกัน 3 ก้อนเท่ากับ 8 3 24 เพราะฉะนั้นตรงนี้ใช้พื้นที่ในการ mark ของ class C จำนวน 24 24 บิตนะหรือเรียกเขียนง่ายๆว่าทับ 24 ส่วนตัวสุดท้ายเป็น0นะ0ตัวนี้ก็คือเลข0 8ตัวแหละเรียงต่อกันกลายเป็น0เหมือนเดิม นะครับอ่ะพอเป็นแบบนี้จากตัวอย่างนี้ 192.168.1 เป็นหมายเลข network ดูจะรู้ได้ไง มันคือ class C ไงครับ class C มีหมายเลขที่ตัวบล็อกมี subnet mask มี 3 ก้อนตรงนี้ มันจะบล็อกไว้ 3 ก้อนตัวนี้ นะ3ก้อนนี้ก็เป็นหมายเลข network เพราะนั้นมันจะเริ่มต้นที่ 192.168.1 เริ่มต้นที่ 0 ตัวแรกเลยคือหมายเลข 0 ตัวสุดท้าย 192.168.1 ตัวสุดท้ายคือ 255